สวัสดีครับผมเป้มอเตอร์ไบค์นะครับวันนี้ผมมารีวิวรถจักรยานยนต์ยอดฮิตนะครับเชื่อว่าหลายๆคนก็ต้องรู้จักดีนะครับสำหรับรถจักรยานยนต์คันนี้ก็คือเวฟ125ตัวนี้เป็นตัวหัวฉีดนะครับเราจะเรียกว่าเวฟ 125i นะฮะหรือที่เพื่อนๆหลายๆคนเรียกกันว่าเวฟ125ปลาวาฬนะฮะเพราะว่ารูปทรงเขาคล้ายๆกับปลาวาฬนะฮะ รูลมเพียวๆมนๆนะฮะเดี๋ยวเรามาดูตำหนิกันนะครับตำหนิมีที่บังลมนะครับบังลมสีถลอก ทั้งสองข้างเลยนะฮะทั้งสองข้างเลยฝั่งนี้เปื้อนเทปกาวมาด้วยนะฮะ สองชิ้นนี้เปลี่ยนอยู่ประมาณ 1,500 บาทนะผมเช็คมาแล้วพร้อมสติกเกอร์นะฮะ นี่ครับ แล้วก็ตัวนี้มีถลอกหน่อยนะฮะ เครื่องเกียร์ยางดีนะครับยางเต็มเครื่องเกียร์ดีครับไม่มีหลุดไม่มีว่าวนะครับ เลขไมล์ 36,000 แท้ๆรถบ้านนะครับ อ๋อขอโทษทีตัวนี้สตาร์ทมือ จะไปกดสตาร์ทเท้านะฮะ ฟังเครื่องครับ นี่ครับ อุดท่อไว้ให้ได้ยินเสียงเครื่องยนต์เวลาที่ท่อไอเสียเนี่ยเสียงเงียบลงเนี่ยจะได้ยินเสียงเครื่องยนต์ที่มันชัดเจนเราแสดงให้เห็นว่าเครื่องยนต์เนี่ยมันไม่ได้มีดังนะฮะ เครื่องยนต์ไม่แกะนะครับ เครื่องไม่แกะเดิมๆใสๆนะฮะ ราคาขายอยู่ที่ 33,900 บาท เป็นราคาตลาดนะฮะแต่สภาพนี้ไม่มีในตลาดแน่นอนไม่ได้มีเยอะในตลาดนะฮะส่วนมากมันจะโทรมกันนะฮะส่วนมากจะโทรมกันอ๋อ คันนี้ติดไฟ LED มาด้วยนะฮะ นี่ครับเห็นไหมฮะ ไฟ LED มานะฮะ สว่างชัดเจนนะครับเลขไมล์แท้นะครับ 36,000 กิโลครับ สนใจดูรถได้ที่ซอยมิสทีนรามคำแหงนะครับตัวนี้เป็น RS แท้นะฮะแท้กับไม่แท้ดูยังไง RS แท้เนี่ยสีเขาจะเป็นโทน2สีนะฮะโทน2สีหลายๆคันเนี่ยเห็นเป็นสตาร์ทมือแล้วมาใส่ล้อแม็ก RS อันนั้นไม่ใช่นะฮะ RS แท้เนี่ยคือต้องเป็น2สีนะฮะมันจะมีแดงแดงดำแดงขาวพวกนี้ฮะอันนี้จะเป็น RS ถ้าเห็นเป็นโทนสีเดียวแล้วแจ้งเปลี่ยนสีมาหรือพวกแจ้งเปลี่ยนสีมาพวกนั้นไม่ใช่ RS แท้ อันนี้คือแท้ๆเดิมๆนะฮะ เครื่องดีนะครับคันนี้เครื่องดี ผมรับประกันให้รถคันนี้เครื่องดีเครื่องดีมากยางเต็มนะครับ นี่นะครับผม โอเคครับ